สำหรับตู้กันไฟตกไฟเกินตู้เนี้ยที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ทุกคนเจ้าของเนี่ยทำสวนทุเรียนอยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็อยู่ตะเข็บชายแดน แล้วทีเนี้ยมีปัญหาในเรื่องของกระแสไฟไปไม่ถึง เพราะว่าพื้นที่เป็นภูเขานะคะเขาก็มาปรึกษาเรานะคะ ว่าเขาต้องการตัวกันไฟตกไฟเกินนะคะ จะไปทำอย่างไรไปต่อยังไง ซึ่งถ้ามีปัญหามาอย่างเงี้ยทุกคนนะคะทางเราเนี่ยก็คือจะช่วยดูให้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาคิดมันถูกต้องไหมบางครั้งอาจจะไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เขาเกิดปัญหาตรงนั้นก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นปัญหาในลักษณะเนี้ยแนะนำนะทุกคนทุกคนเก็บข้อมูลมาให้ด้วยนะคะว่าถ้าเราเจอปัญหาแบบเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากสาเหตุไหน ให้เราดูว่าในเรื่องของไฟเนี่ยนะคะหม้อเท่าไหร่นะคะแล้วก็ระยะในการเดินสายเท่าไหร่นะคะ แล้วอาการที่คุณคิดว่ามันตกมันเกินเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งแรกๆเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเป็นตู้ออกมาเราก็แนะนำไปว่าถ้าคุณจะใช้ตัวกันไฟตกไฟเกินเนี้ยนะคะ มันควรที่จะใช้ร่วมกับ magnetic เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าระบบเดิมที่เขาใช้อะทุกคนเขาเปิดปิดโดยใช้พวกสวิตช์นะคะ เป็นสวิตช์เปิดปิดเฉยๆนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยนะคะถึงแม้ว่าเรานะคะไปต่อตัวกันไฟตกไฟเกินในระบบแล้วเนี่ยนะคะ แต่ถ้าสวิตช์เปิดปิดเนี่ยคือขนาดปั๊มของเขาค่อนข้างที่จะมอเตอร์ใหญ่ก็คือ 5.5 แรงนะคะ ถึงแม้ไฟตกไฟเกินใช้ตัวเนี้ยนะคะไปแล้ว แต่ปัญหาต่อไปที่คุณจะเจอคืออะไรรู้ไหมก็คือว่ามันไม่มี magnetic เวลาสตาร์ทเวลา run เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้กระแสเยอะมันอาจจะเกิดความร้อนได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเพิ่มหน้าสัมผัสหรือหน้า contact ให้มันใหญ่ขึ้น โดยการเลือกใช้ magnetic ลงไปด้วยจะได้ถนอมปั๊ม ทุกคนคิดดูถ้าเราเปลี่ยนเป็นแค่ตัวกันไฟตกไฟเกินอย่างเดียวนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวปั๊มพังมันก็ไม่คุ้มนะคะ ดังนั้นเราก็เลยให้คำปรึกษานะคะไปแบบนี้เขาก็เลยโอเค ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำตู้นะคะซึ่งมีนะคะตัว magnetic สำหรับปั๊มขนาด 5.5 แรงนะคะ แล้วก็ใส่ไฟตกไฟเกิน และไหนๆก็ใช้ไปแล้วนะคะ ก็เลยใส่ timer ไปด้วยเผื่อนะคะ วันใดวันหนึ่งที่เราไม่มีเวลาที่จะไปเปิดปิดก็คือสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ จึงเป็นที่มาที่ไปของตรงนี้นะคะบางทีปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งที่เราคิดทุกคนนะคะ ควรจะปรึกษาคนที่เขามีความรู้ในด้านนี้นะคะ หรือว่าถ้านึกนะคะ หาใครไม่เจอก็ปรึกษานิดหน่อยแล้วก็ทีมงานได้นะคะ ยินดีแบ่งปัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ แชร์ให้กับคนที่คุณรักเพื่อที่จะให้ความรู้เหล่านี้นะคะ สามารถเกิดประโยชน์ให้กับทุกๆคนได้ ก็เราจะได้ช่วยกันพัฒนานะคะ ในเรื่องของการเกษตร แล้วก็การทำเกี่ยวกับระบบเนี่ยนะคะ ให้มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นช่วยๆกันนะทุกคน